สวัสดีครับ วันนี้ สี่สองห้า Degree มาแนะนำสุดยอดเคสกันกระแทก Rhino Playproof ที่บางมากแต่กันกระแทกได้ถึง สามจุดห้า เมตรเลยทีเดียวครับ โดยเคสผลิตจาก Evolutive Lab เป็นบริษัทไต้หวันที่เชี่ยวชาญด้าน Material Science และวิศวกรรม ได้มาสร้างเคสกันกระแทกที่ดีเอามากๆ และ Playproof ก็เป็นหนึ่งในเคสกันกระแทกที่บริษัทนี้ทำขึ้นมาครับ โดยเคสวัสดุเป็นไฮบริดผสมผสานระหว่าง Tough Shell ส่วนแข็งที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งใช้วัสดุที่แข็งแรงกว่าโพลีคาร์บอเนตวัสดุที่เคสแบรนด์อื่นๆทั่วไปนิยมใช้ กับ Soft Shell ส่วนนุ่ม ซึ่งวัสดุเป็น Polymer Blend วัสดุพิเศษที่ทาง Evolutive Lab คิดค้นขึ้นมาเป็นพิเศษ ที่สามารถดูดซับแรงกระแทกเวลาหล่นได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สัมผัสการใช้งานจะคล้ายกับยางที่แข็งแรงอยู่ตัว ยืดหยุ่นได้เล็กน้อยครับ ภายในจะมีการออกแบบเป็น Honeycomb Structure ซึ่งคล้ายกับรังผึ้งเพื่อรองรับแรงกระแทกครับ โดยเคสจะมีการออกแบบปุ่มด้านข้างเพื่อให้ใช้งานสะดวก กดง่าย ทั้งปุ่มปรับเสียงและปุ่ม Sleep พอร์ตด้านล่างมีการเว้นสำหรับเสียบหูฟังและสายชาร์จ ซึ่งเว้นไว้ค่อนข้างใหญ่ เพียงพอต่อการใช้หูฟังและสายชาร์จแบรนด์อื่นๆที่ไม่ใช่ของ Apple ครับ จุดเด่นมากๆของเคสตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งคือความบาง ซึ่งนับว่าบางมากๆสำหรับเคสกันกระแทก ตัวเคส Slim Fit พอดีกับตัวเครื่อง ซึ่งเคสกันกระแทกทั่วไปมักจะหนาและเทอะทะ แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ออกแบบมาอย่างดีทำให้ Playproof เป็นเคสกันกระแทกที่บางสุดๆ เพิ่มความหนาเพียงเล็กน้อยเพียงประมาณ สอง มิลลิเมตรให้กับ iPhone เป็นเคสกันกระแทกที่บางอย่างไม่น่าเชื่อครับ และเพราะความบางทำให้ได้น้ำหนักที่เบามากเพียง ยี่สิบหก กรัม ไม่เพิ่มภาระในการใช้งานครับ Evolutive Lab ได้นำเสนอเทคโนโลยี Egg Drop ในตัวเคส Playproof เพื่อกันกระแทก ซึ่งเริ่มจากสร้างวัสดุพิเศษ โดยทางทีมงานได้คิดค้นวัสดุใหม่เป็น Polymer Blend ที่ดูดซับแรงกระแทกได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับการปกป้องตัวเครื่องมากๆครับ และออกแบบด้านในเป็น Honeycomb Structure ซึ่งช่วยรับแรงกระแทกแทน iPhone ได้ดีครับ เมื่อมีอะไรมากระแทก แรงจะกระจายออกเข้าไม่ถึงตัว iPhone ครับ ลดแรงกระแทกได้อีก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในตัว Honeycomb เองจะมีส่วนของแรงดันอากาศทำหน้าที่เหมือน แอร์แบ็กป้องกันตัว iPhone ของเราครับ ช่วยลดแรงกระแทกอีกชั้นหนึ่ง การออกแบบแบบนี้ทาง Evolutive Lab ได้ทดสอบกับไข่ไก่ที่ ห้าสิบห้า เซนติเมตร โดยปล่อยลงวัสดุที่ออกแบบมาด้วย Egg Drop Technology ไข่ไก่จะไม่เป็นอะไรเลยครับ แต่ถ้าเป็นพื้นปกติแค่ เจ็ด เซนติเมตร ไข่ไก่ก็แตกแล้วครับ เป็นการ confirm ว่า Egg Drop Technology ช่วยป้องกันแรงกระแทกได้ดีจริงๆครับ Playproof ตัวนี้ทาง Evolutive Lab การันตีการตกที่ สามจุดห้า เมตร ซึ่งทาง Evolutive Lab เองได้ทำการทดสอบแล้วว่าหล่นแล้วไม่มีปัญหา จอไม่แตก เครื่องปกติ ดังนั้นทาง สี่สองห้า Degree เองได้เอา iPhone หก ของเราไปทำการทดสอบ ในเหตุการณ์ที่คนทั่วๆไปมักจะทำมือถือหล่นกันในชีวิตประจำวัน เพื่อยืนยันความแข็งแกร่งของเคสตัวนี้ครับ อย่างเช่น หนีบข้างหูแล้วตก ใส่กระเป๋าพลาด เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ ปัด ตก โต๊ะ ทีมงาน สี่สองห้า Degree ยังได้ไปพิสูจน์การ drop test ที่ความสูง สามจุดห้า เมตร ไฮไลท์ของเคสตัวนี้ครับ เราจึงทำการทดสอบกับสถานที่จริง ความสูงประมาณ สาม เมตร และปล่อยตกในแนวตั้ง โดยตัว iPhone หก สวม Playproof และกระจกนิรภัย เมื่อตกลงมาตัว iPhone กระแทกในส่วนที่แย่ที่สุด คือมุมของมันนั่นเองครับ ซึ่งปกติแล้วกระจกจะต้องแหลก แตกไม่มีชิ้นดี ผลปรากฏว่าสภาพหลังตก ตัวเคสมีส่วนที่ปูดในบริเวณมุมที่กระแทกอย่างแรง แต่ตัว iPhone แทบไม่มีริ้วรอยเกิดขึ้น และกระจกหน้าจอไม่แตกด้วยครับตัว iPhone จะมีรอยบุบเล็กๆนิดหน่อยบริเวณมุมที่ตกกระแทกลงมา และกระจกนิรภัยแตกเล็กๆตรงมุมเท่านั้น กระจกหน้าจอปลอดภัยครับ การใช้งานยังสามารถทำงานได้ตามปกติ เข้าแอปได้อย่างไม่มีปัญหา การทัชยังลื่นไม่มีอาการหน่วงครับ รวมไปถึงตัวกล้องก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างดีครับ นับว่าเป็นจริงสมคำร่ำลือกับการการันตี สามจุดห้า เมตร แม้จะมีรอยบุบเล็กๆ แต่ความสูงระดับนี้กระแทกที่มุมจัดว่าผ่านครับ เป็นสุดยอดเคสกันกระแทกจริงๆหลายคนอาจจะอยากได้เคสกันกระแทกแกร่งๆป้องกันการหล่นของเครื่องเราได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่มักจะติดในเรื่องของขนาดที่ใหญ่เทอะทะเกินไป Rhino Playproof เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะขนาดที่บางเพียง สอง มิลลิเมตรเท่านั้น แต่กันกระแทกได้ระดับสุดยอดถึง สามจุดห้า เมตร นับว่าเป็นเคสที่น่าใช้มากสำหรับคนที่กลัว iPhone ของเราตกแตก กันได้จริงๆ และน่าใช้มากๆครับ ใครสนใจเชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้าดีกรี ดอท คอม ครับผม ช่วงนี้ชี้แนะ ในคลิปนี้ทาง สี่สองห้า Degree ได้ทดสอบการตกของเคส Rhino ด้วยตัวเอง เป็นจำนวนหลายต่อหลายครั้งมากกว่าที่เห็นในคลิปมาก เพราะต้องมีการถ่ายใหม่ถ่ายแก้ และทั้งหมดใช้ iPhone หก เพียงเครื่องเดียวครับ และไม่แนะนำให้ไปลองทดสอบด้วยตัวเองนะครับ และนี่คือสภาพของ Rhino Playproof สีแดงที่ตกไปแล้ว สิบสี่ ครั้ง ซึ่งมีรอยถลอกเพียงเล็กน้อย และ Rhino Playproof สีขาวที่ตกไปแล้ว สิบเอ็ด ครั้ง และทดสอบการหล่นที่ สาม เมตร มีรอยใหญ่ๆที่มุมตอนตก สาม เมตรเท่านั้น ต้องบอกว่าตัวเคสยังอยู่ในสภาพดีทั้งคู่ครับ และนี่คือสภาพของ iPhone หลังจากที่ตกทั้งหมด มีรอยแตกด้านหน้าแค่กระจกนิรภัย แต่กระจก iPhone ปลอดภัย และรอยบุบเล็กน้อยหนาเพียงหนึ่งมิลลิเมตร ตอนที่ตก สาม เมตรเท่านั้นครับผม